มุสาวอามามือนี่
เออ
โบ
คักกี่ดอกคักกี่ดอก
ผู้สาวทั้งใดอาบให้อ่ะ
คอย ลูกคอยลูกหัวเอาหัวเข้ากัน
แม่น
หอมแก้มอยู่อยู่กันแล้วภาษา
กับไผ กับไผสวัสดีค่ะสาธิตตายตาม
เอ้ยมา เขาเรียกมาเป็น
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปใส่ม้าเมื่อคืนนี่
มือ
น้ำหาพ่อพ่อ
มือ มือขึ้นภาษีมา
โอ้ย เมื่อเมื่อวานนี่ไปงานเชนจังลิ้นกลับมาก่อน บาดนี้นักร้อง ก็มีแต่วัยรุ่นนี่ล่ะสิบเจ็ดสิบแปดเองเด้หมอลำนั่นน่ะแม่นบอกพี่โจ้ใช่ไหมสิบเจ็ดสิบแปดเองเนาะ
ใช่ครับ
หางเครื่องก็สิบเจ็ดสิบแปดสาธิตนี่มากหลายอืมลิ้นกลับก่อนสาธิตกลับที่หลัง กลับตีใดบอกเพิ่นดู
ลำตีหนึ่ง
กลับตีนึง เมื่อคืนเสี่ยปูมาขับรถมาหลังฟ้าพอมีผู้ใดจักคน เสี่ยปูก็เลยเข้าบ้านตะเวน
ครับ
เข้าบ้านตะเวนเลยบ่ไปใส่เมื่อคืนนี่เป็นคนดีหลายบ่มีหมู่บ่มีพวกความเป็นจริงนั่น
บ่แม่นจะแม่เราว่าท่านเศร้า
ผู้นี้ก็เสมเราผู้นี้ก็เสมเราอืมแต่ละคนค่ะลิ้นขี้ข้านเว้าหรือเปล่าสื่อสารผัวก็กลับบ้านตีหนึ่งคืนน่ะอะไรติดหน้าเธอเนี่ยคิ้วเลยเนี่ย อืม เมื่อคืนนี่ทักหาพี่โจ พักกันอยู่สายผมไม่รู้เลยครับว่าผมอยู่ไหนพี่ลินนะสันว่า แต่ละคนค่ะ
เขาพาผมไปทัวร์ตรงนี้
โอ้ยมือตัดต่อของเขาก็เป็นไปทั่วแล้วบาดเนี่ย ยังว่าอยู่ดีมีแต่คน
เอ้ ย
พาผม
สดๆ
เอ้ย
ไปว่า มีการขึ้นกับซ่องเองซ่องเองอยู่
เอ้ย เอ
กาฬสินธุ์กับสเวน
้ย
มันกาฬสินธุ์เองใดเมื่อคืน
ยิ้มอย่างเดียว
นั่งนิ่งอยู่
นั่งนิ่งให้ไปผู้สาวเขาค้างด้วย
เว้ยคอยจะคอยคอย ลูกคอยลูกหัวเอาหัวเข้ากัน
แม่น
หอมแก้มอยู่อยู่กันแล้วภาษาธรรมดา
กับไผ กับไผ ผู้ใดเจ้าจับหัวไผ
จำเขามือบุญ
วย เอฟซีมาดาซะเนาะเจ้าเฮ็ดเราไปทั่วทีบแท้เออ ให้เป็นแต่ไอ้สาธิตผู้เดียวก็พอเด้อ
ยังไง ยังไง มูมีความสุขนะ มันเกลียดล้างกับบดี
อ๋ออาจารย์วุฒิเราเครียดหลายก็บ่ดีเนาะ อันสาธิตก็เลยจัดให้ซะเลยเห็นบ่
หอมก็ยิ้ม
เอ้ย เสียปุ๊เธอเธอเครียดไหมอะเสียปุ๊เราเครียดอยู่บ่สาธิตเธอพี่อยู่บ่
อัน
หืม
เธอเครียดหรือเปล่าเครียดเหมือนวุฒิหรือเปล่า
เครียดอะไรครับ
เอาจากแล้วสาธิตบอกว่าเห็นมูเครียดก็เลยจับหัว อาจารย์วุฒิโขกกับผู้สาว
เจ๊
เธออยากจะเครียดไหม
บอ
ฉันจะจับโขกกันเนี่ยกำแพงเนี่ยถ้าเครียดอ่ะ
ยามมันหอมแก้มมัน
เอา
มันจะจำมันโคกันเนาะ
อืม ผู้สาวทั้งไหนล่ะ
ยามมันหอม
ผู้สาวทั้งไหน
มัน
สาวกระเทยบอกหรือว่าผู้สาวทั้งไหน
ดาวเรา
สาวลาว เอฟซีเรามาด่าซะเนาะสาธิตเปิดเผยความลับหมู่พวกนี่เหรอ
อืม
เอาแล้วแล้วนอนใส่เมื่อคืนนี่
นวดลงผม
อ๋อ ว่าได้ตื่นเนาะว่าได้ฟื้น
นี่แหละ
เดินแล้ว
อืมแต่ละคน เตรียมการเตรียมงานเตรียมชุดเท่ได้ยังมันคือห้อนเนอะ
ก็ก็นั่งเหนียวมาสักอยู่
ก็แล้วออกมาซัก
อืม
ชุดใดชุดใดชุดใด
นี่ไปก็ไปอยู่ไปสัก
เอาสิไปซักกับพี่โจ้หลังบ้านพี่นั่นดิไปซักกันสิ ยังซักผ้าอยู่นั่นอยู่ข้างหลังนั่น
เจอพวกผมจะหยอดเหรียญเข้าไป
อืม หลังบ้านลิ้นก็ได้บ่ได้เป็นอย่างเดียวนะตะเกียน น้องๆเขาก็ไปซักอยู่ อ๋อเพิ่งกำลังตัดงานอยู่ค่ะนี่ละเมื่อวานนี่ พี่โจพี่โจพี่โจ
หยอด
เอฟซีแซว
หัดลง ว่า
พัดลมสีชมพูนี่ล้างบ้างนะคะบอก
นี่เหรอ ไม่มันเป็นศิลปะนี่นะ
เป็นศิลปะนะคะ
ใช่
เออนี่แหละค่ะเป็นศิลปะนะคะ
ผมมาใส่แมงมุมอยู่ด้วยนะ
บ่มีแม่บ้านเด้อบ่มีแม่บ้านทำความสะอาดกันเอง เอาน้องเฟิร์นไปใส่เนี่ย
อืมผมจะทำอะไรให้พี่ปูอยู่เสร็จละ
อ๋อน้องเฟิร์นอยู่นี่
เพิ่งทำ real time ครั้งแรกเนี่ย real time นะเนี่ยที่ปุ๊กเกอร์สินเนี่ยโทรศัพท์
อืม
ส่วนเอาไปอยู่ในห้อง
อ๋อเฟิร์นอยู่ในห้องก็ปัดโทพี่สาธิตช่วงนี้โสดใช่ไหมเนี่ย
โดด
โอ้ย
โดดรับโดด
คือเห็นโทรศัพท์ว่างจักเถื่อ
โดด
ฮะ
คุยกับคุยก็ไม่เสียบ
อ๋อแต่ไม่ได้คุยกับผู้สาวเลยมาคุยกับ เอฟ ซี อย่างเดียว อืมค่ะ เอฟ ซี เขาคิดฮอดไอ้สาธิตขอขอคลิปเต็มๆพี่สาธิตหน่อย เขาคิดทอดได้เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เจ้านั่น
ครับ
ยังไงสบายดีเนาะ ช่วงเนี้ย
สบายดี
เอ๊ะ ใครเขาได้ไลค์ดอกไอ้สาธิตปีเนี้ย
โอ้ ไอ้เอาวันนั้นเอา
อืมนั่นนะคะว่าเป็นราคาเด้อค่ะ
เอาวันนั้น
อืม ถ้ากันตื่นจากโมงนี่
มีแต่จมลุกกัน จมลุกกันยังไง
แม่นเขาลุบกันเบิดนี่ค่ะโอ้ยนี่นี่นี่ที่ซ่องให้เบิ่งค่ะ แดดฮ้อนหลายค่ะตอนเนี้ย แดดแห้งแห้ง
เนี่ย โอ้ย
ไม่มีหม่องอยู่เด้อค่ะนี่
อยู่ในวุ่น
เออ
ไปเดี๋ยวเก็บ
แดดแห้งหลายตอนเนี้ยค่ะ อ่ะ คลิปนี้ลิ้นก็เอามาฝากให้ เอฟ ซี พี่สาธิตดูนะคะว่าพี่สาธิตเขาไปไหนมาเมื่อวานแล้วก็กลับมากันตีหนึ่ง
เสือสามมือเราต้องเปลี่ยนอยู่เนี่ย
อาบน้ำมายังเนี่ย
มา
คือมั่นใจตอบแท้บอว่าสันวะ
อาบมุตาอามาเมื่อคืน
เออ
บอย
คักกี่ดอกคักกี่ดอก
เสาวทั้งใดอาบให้อ่ะ
อ่า
ฮะ ผู้สาวทั้งไหนอาบให้ ฮะฮะผู้สาวทั้งไหนอาบให้เว้ยเพิ่นมีความสุขหลายค่ะสาธิต ช่วงนี้ นี่ฮะปาร์ตี้ น้องคนนั้นมาบ่น้องที่ไทยอันมิวสิกกับน้องเฟิร์นอะ เสียงซึ่งน้องแอมบ่
ไอแอม
เออน่าฮักเด้คนนั้นน่ะ
มา
เออ น้องคนนั้นน่าฮักเลยค่ะ เออแล้วนี่ใครอ่ะยังไม่ดูนะคะเข้าไปดูนะคะมินิซีรีส์ชื่อมินิซีรีส์อะไรคะเสี่ยปุ๊ฝากมินิซีรีส์สิคะ
ยังไงนะพี่โจนะเส้นทาง
สุดเส้นขอบฝันครับ
สุดเส้นขอบฝันนะ
ชื่อมินิซีรีส์สุดเส้นขอบฝันที่ช่องเสี่ยปุ๊นะคะ
นี่กำลังตัด
และ
รถแห่สายจวด
นี่กำลังตัดตอนพิเศษตอนสี่ครับ
อ๋อ
ล่าล่า
ตอนสองสามข้ามไปก่อน
ล่าสุดนี่มีสปอนเซอร์รายใหญ่ครับเข้ามาเอาติดตามนะครับกำลังเจรจากันอยู่ครับ
อืม อ๋อ
ดีแท็ก ถ้าคุยรู้เรื่อง ทั่วประเทศแน่นอนเดินสาย
จะ อืม อืมค่ะโอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะขอสิไปขอองค์ปู่องค์ย่าก่อนขอให้ ให้ขอให้เพื่อนมาร่วมงานกับเฮาอีหลี
เดินไปสุดตะวัน
นี่ค่ะพี่โจเขากำลังตัดต่ออยู่นะคะนี่
กำลังดูอยู่ครับกำลังดูอยู่
นี่นี่ผมจะใส่เสียงไกด์ของเพลงของ ไอ้ซาวแท็กของของซีรีส์เราเนี่ย
ไหนสัก สักหน่อยดิสักหน่อยดิสักหน่อยดิ
ฟังนะ
เดินไปสุดตะวันที่ทอแสง
เพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
อื
จ้างมือดีจากแกรมมี่เขียนเพลงให้ครับ
ม
เขียนเป็นบทกวีลงพื้นแผ่นน้
โอ้เพราะ
กำลังกำลังเรียบเรียงอยู่ครับดนตรีกำลังทำอยู่
ำอยากมีหมู่เมฆน้อยบรรเลงบอกเรื่องราวเป็นไปบนฟ้าสี
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ สุภูสุขคนครับที่ เอ่อเฮ็ดให้
นิยามแห่งการ
ซีรีส์นี่ครับเขาเห็น โปรไฟล์แล้วก็อยากเฮ็ดให้นะครับเนาะเขาชอืบนะแนวนี้
อ ม
มีคนหอบกระเป๋าเก็บเอา
นะแต่งเพลงมันก็มัก
อืม
มันก็ได้แต่งให้ครับ
เรื่อง
อืมโอ้ย
มันมักมันมัก
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เฮ็ดงานอันนี้ปานนี้เด้
คนแบบคอยผ่านมาอยู่ทาง
จริงๆก็อยากทำแค่อยากทำให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆนะคะ
ครับ
จริงๆความตั้งใจน่ะ อยากทำให้ เอฟ ซี แล้วก็อยากให้สาธิตแสดงอีกบทบาทหนึ่ง
เขาลงทางสู่แม่น้ำที่ไหลลง
มีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งนะคะ
เออ
แค่นั้นจริงๆเลยในใจอ่ะ
มึงแต่มึงแต่กล้องจ้องไหน ถูกไม่ออก
<laughs> อยากอยากให้น้องปิมมีงานนะคะอยากให้สาธิตมีงานที่แตกต่างออกไปนะคะความจริงๆตั้งใจแค่นี้อีหลี
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าทางสปอนเซอร์เพิ่นเพิ่นตอบรับที่เขาคุยกันไว้ก็ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็จะได้ไปเที่ยวอาจจะเป็นเที่ยวทั่วประเทศก็ได้นะสาธิต
ครับ
ไม่ใช่แค่จังหวัดอุบลราชธานีเด้ ก็ให้เขาไปเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะเด้อเขาไปเบิ่งเขาไปติชมกันหลายๆก็น้องๆก็จะได้ มีการแสดงทีมงานก็จะได้ตัดต่อภาพสวยๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จะได้เบิ่งฝีมือของไอ้กองจองของเขา อีกบทบาทหนึ่งนะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะ ที่ช่องรถแห่สายจวด
ครับ
มินิซีรีส์อะไรคะ จำชื่อกับบ่ได้จักเถื่อ
สุดสุดเส้นขอบฝัน
สุดเส้นขอบฝันใช่ไหมพี่โจสุดเส้นขอบฝันเลยค่ะมินิซีรีส์สุดเส้นขอบฝันนะคะ
เป็น เป็นชื่อเพลงเลยนะครับเอามาใส่
อืมค่ะ
อืม ผมผมฝันผมผมผมฝันแบบ อีกหนึ่งยังเป็นจริงอยู่
ฝันว่าอะไร
ผม อยาก อยากอยากอยากอะไรเมีย
อยากได้เมีย
เออ
ที่ใดแล้วแมันบ่เรื่องนี้แล้วแมันบ่
ฮะ
อ่ะ
ว่ามันยังจะเป็นจริงอยู่
อ๋อความฝันสาธิตอยากได้เมียจังสิเป็นจริงอยู่บ่ เราติดตามนะคะเด้อจากมินิซีรีส์เรื่องนี้ละ
เนี่ย
ลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะนี่แหละค่ะเมียเสี่ยปุ๊จ้า
ครับ
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ